จะย้อนวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดึงหน้าตัดกรามทำจมูกทำตา
เมาฉ่ำยำบันเทิง
สวยจนตกใจจำไม่ได้เลยค่ะ เมื่อตัวแม่ต้อมรัชนีกรขึ้นเขียงทำศัลยกรรม ขอสวยกระชากวัยอีกครั้ง แต่งานนี้ทำแฟนคลับเป็นห่วงหนักมาก เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามในคลิปนี้ค่ะ ทำเอาแฟนๆขยี้ตารัวๆ หลายคนเป็นห่วงไม่น้อยเลยค่ะ เมื่อได้เห็นลุคล่าสุดของนักแสดงตัวแม่ สวยอมตะหน้าเด็กโกงอายุ ต้อมรัชนีกร ที่เพิ่งอัพความสวยมาหมาดๆในวัย ห้าสิบสอง กะรัตจัดหนักจัดเต็มคาราเบล ทั้งดึงหน้า ตัดกราม ทำจมูก แถมเพิ่มความปังด้วยการทำตาให้สวยขึ้นอีกด้วย แต่ไม่วายกลับโดนดราม่าหนักไม่หยุด ทำเอาหลายคนไม่ปลื้มซะแล้ว หลายคนที่เห็นบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ตกใจจำแทบไม่ได้ หน้าเดิมสวยกว่า หน้าเดิมดีอยู่แล้ว ไม่น่าไปทำเลยโดยล่าสุดปิ่นเลอลักษณ์เจ้าของโรงพยาบาลไม่ปล่อยให้ดราม่านี้นาน ก็ได้ออกมาตอบชัดตอบเคลียร์ถึงกระแสวิพากษ์วิจารณ์ศัลยกรรมของต้อมรัชนีกร ว่ามาดึงหน้าแล้วความหวานหายไป อยากได้หน้าเก่ากลับมามากกว่า จะเป็นยังไงนั้นไปชมคลิปเต็มๆกันเลยค่ะ
ตอบข้อสงสัยนะคะ จากกระแสของที่คุณต้อมรัชนีกรนะคะ มาดึงหน้ากับโรงพยาบาลเลอลักษณ์ค่ะ ว่าแบบ เอ๊ะทำไมหน้าเก่าก็ดีแล้ว สวยแล้วนะคะ ทำไมถึงต้องดึงความหวานหายไปนะคะ รับไม่ได้อยากได้หน้าเก่ากลับคืนมา พี่ปิ่นบอกเลยค่ะว่าถ้าคนเราไม่มีปัญหาสวยแล้วเด้งแล้วอะค่ะ ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่จะยอมเอา ให้คุณหมอค่ะมาผ่าตัดนะคะ เปิดแผลนะคะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีปัญหานะคะ อย่างกับคุณต้อมรัชนีกรนะคะ เคยมีปัญหาจากการฉีดซิลิโคนเหลวมานานมากแล้วนะคะ ซึ่งแก้มาหลายครั้งก็ไม่ตอบโจทย์นะคะ จนกระทั่งเลอลักษณ์เนี่ยค่ะเห็นปัญหาค่ะ ก็ไม่สามารถจะมาขูดหรือดูดอะไรเพิ่มค่ะ เดี๋ยวเนื้อจะบุ๋ม ก็เป็นการแก้ปัญหาจากโครงกระดูกภายในค่ะ แล้วหน้าก็มีความหย่อนตามอายุนะคะ แต่ที่เห็นสวยอะค่ะ ทุกวันนี้รู้ไหมว่าคุณต้อมเขาก็มีความยากลำบากในการใช้ชีวิตนะคะ เขาต้องใช้สติกเกอร์พยุงหน้าแล้วก็ไปติดไว้ข้างหลังนะคะ เวลาออกข้างนอกบ้านหรือว่าแสดงละครนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าที่ที่จริงๆของคุณต้อมนะคะ อยากให้เห็นปัญหานะคะค่ะ แล้วก็ปัญหาที่บอกว่าเฮ้ยดึงตึงไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ดูดูภาพ before นะคะ ว่าเป็นแบบนี้ อันนี้คือก่อนเข้าห้องผ่าตัดเป็นสภาพหน้าจริงที่ไม่ได้ติดสติกเกอร์ใดๆนะคะ เอซีคุณต้อมจะได้เข้าใจนะคะเอามาดูกันนะคะ แล้วเรื่องของหางตานะคะ ที่ว่าทำไมชี้อย่างนั้นหน้าเก่าเขาสวยกว่าเยอะนะคะ บอกเลยค่ะว่าไม่ต้องเป็นห่วงคุณต้อมรัชนีกรนะคะ คุณต้อมดีใจแล้วก็ชอบใจมากๆในผลงานค่ะ บอกว่าโหดึงได้ดีจริงๆ แล้วก็ไม่เจ็บด้วย ขอเวลาและโอกาสหน่อยนะคะ ขอเวลาให้ยุบบวมหน่อยนี้เพียงแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นนะคะ
จะย้อนวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดึงหน้าตัดกรามทำจมูกทำตาทุกอย่างบอกได้เลยว่าที่นี่โอเคมาก แล้วก็มีพี่ปิ่นนะคะ ให้เราได้ปรึกษาใครมีปัญหาใดๆก็ปรึกษาพี่ปิ่นได้ใช่ไหมคะศิลานี
ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ ปรึกษาจากหัวใจด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ
อะไรไม่ควรทำพี่จะบอกเลยว่าอย่าทำอะไรสวยแล้วบอกเลยว่าอย่าเพิ่ม
อืม ค่ะ
เดี๋ยวความ พังมันจะมาหาแทนนะคะ
ค่ะ แต่ถ้าว่าความสวยต้องมาที่นี่โอเคนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าคุณปิ่นก็ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้ว งานนี้แฟนคลับก็ต้องอดใจรอชมกันนะคะ ว่าหน้าใหม่หลังจากตัดไหมและยุบบวมเข้าที่ของต้อมรัชนีกรจะสวยสับและหน้าเด็กอมตะขนาดไหน แต่แอดเชื่อว่าต้องปังแน่นอนค่ะ ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ